สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ TFT iPhone 11 Pro Max นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ย คุณภาพของจอเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เป็นจอที่เปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ ดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ค่อนข้างจะเนียนนะคะ มีติดฟิล์มกระจกให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มกระจกให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ขั้นแรกเราก็จะมาดูความสว่างของหน้าจอนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างต่ำที่สุดกับสูงที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นแสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ ทับได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ พวกสีจอนะคะ นี่นะคะ จอค่อนข้างจะโอเคนะคะ หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอสามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ